โรงเรียนบ้านนางัว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบแปด คน บุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบ คน บริหารโรงเรียนโดย นายวิชัยอุทก ผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านนางัว มุ่งจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนมีคุณภาพ รักชาติ รักความเป็นไทย ใฝ่เลิศด้านกีฬา เน้นคุณธรรม นำความรู้ อยู่อย่างพอเพียง ก้าวทันเทคโนโลยี มีทักษะชีวิต มีจิตสำนึกความเป็นพลเมืองไทย และพลเมืองโลก โรงเรียนบ้านนางัว มีการพัฒนางานอย่างเป็นระบบ ตามองค์ประกอบดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง ประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โรงเรียนบ้านนางัว จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ พัฒนาหลักสูตรที่เน้นสมรรถนะของผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ตามโครงสร้างการบริหารงานสี่ฝ่าย วางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ ใช้หลักการทำงาน พี ดี ซี เอ ทำให้การทำงานเป็นขั้นตอน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ร่วมกันวางแผนกำหนดเป้าหมาย ปรับวิสัยทัศน์ กำหนดพันธกิจ กลยุทธ์ ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการพัฒนาของสถานศึกษา นโยบายการปฏิรูปการศึกษา ความต้องการของชุมชน ท้องถิ่น มีการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน เช่น การส่งเสริมสภานักเรียน และอธิปไตยในโรงเรียน จัดกิจกรรมโครงการต่างๆ ตามแผนการใช้งบประมาณ มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง สร้างเครือข่าย การพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน และครู โดยการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น เพื่อพัฒนาทักษะวิชาชีพของผู้เรียน องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมในระดับสถานศึกษา ซึ่งประกอบไปด้วย การมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา การบริหารงานของโรงเรียนสี่ฝ่าย และการมีส่วนร่วมของชุมชน อยู่ในระดับดีเยี่ยม องค์ประกอบที่ สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ โรงเรียนบ้านนางัว ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์ สุจริต และมีจิตสำนึกที่ดี ในฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา กระทำในสิ่งที่ถูกต้อง มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี คำนึงถึงสิทธิเด็ก ยึดมั่น และปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ รายงานการปฏิบัติงานสายงานผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ด้านอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม Good School โรงเรียนบ้านนางัว ปฏิบัติตามนโยบาย หน้าสวย โรงเรียนใส โรงเรียนนักคิด ห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ มีการกำหนดเขตรับผิดชอบของนักเรียนในแต่ละชั้นอย่างชัดเจน ทำให้โรงเรียนมีอาคารเรียน อาคารประกอบ สะอาดร่มรื่น สนามเด็กเล่นที่พร้อม และมีความปลอดภัย มีห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาด ปลอดภัย เพียงพอ และพร้อมใช้งาน บริเวณในโรงเรียนและรอบๆโรงเรียน สะอาดสวยงามน่าอยู่ นอกจากนี้ยังมีการจัดทำเอกสารการศึกษาได้อย่างเรียบร้อยครบถ้วน สอง ห้องเรียน Good Classroom โรงเรียนบ้านนางัว มีห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบ น่าเรียน น่าอยู่ ทันสมัย มีห้องเรียนมีกระดานดำ บรรทัดห้าเส้น และไวท์บอร์ด มี Wi-Fi พร้อมใช้งาน และสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีโทรทัศน์ โปรเจคเตอร์ เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีห้องเรียนที่มีคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อการสืบค้น จัดทำคู่มือการสอนและแบบฝึกหัดที่ตรงตามมาตรฐานตัวชี้วัด เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามมาตรฐานการเรียนรู้ สาม ด้านนักเรียน Good Student มีการทดสอบ บันทึกรายงานการอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง มีหนังสือเรียนและแบบฝึกหัดตามที่กระทรวงกำหนดทุกรายวิชา สี่ ด้านครูผู้สอน Good Teacher มีการจัดทำธุรการประจำชั้นที่เป็นปัจจุบัน มีคำสั่งแต่งตั้งครูประจำรายวิชา มีการจัดทำแผนการสอนให้สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามตารางสอน มีหลักฐานการวัดประเมินผลตามมาตรฐานตัวชี้วัดอย่างชัดเจน ห้า ด้านผู้บริหารสถานศึกษา Good Director มีการจัดประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อวางแผนการดำเนินงานกิจกรรม โครงการตามแผนปฏิบัติการ และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน มีการดำเนินการจัดทำอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนมให้กับนักเรียนอย่างเป็นระบบ